สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูายอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องที่2เรื่องหูได้ยินนะคะเด็กๆอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วันนี้คุณครูายค่ะมีเพลงมาให้เด็กๆได้ดฟังกันเด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยคะ่ะ สอนและสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดูเรามีตาไว้ดูเรามีหูไว้ฟังคุณครูทั้งสอนและสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดูเรามีตาไว้ดูเรามีหูไว้ฟังคุณครูทัอง ต้องตั ite, ้งใจดูเรามีตาไว้ดูเรามีหูไว้ฟังคุณครูที่สอนเราสักต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจเดูอ๋อเด็กๆขะเพลงของครูมายก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆขะเพลงของครูมายมีเป็นเพลงว่าอะไรคะ ตามีไวอะไรคะลูกดูหูเรามีไว้ทำไรคะฟังอ่าเด็กๆขาวันนี้เราจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหูนะลูกนะหูภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะลูกเออเอีออ่าเด็กๆพูดตามสิคะเออเอเอ,เอ,เอแปลว่าหูอ่าเด็กๆเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเด็กๆขาเดี๋ยวยยยยว,ยว,วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง หูนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรมีวิธีการดูแลหูอย่างไรอ่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยคะ่ะการได้ยินเป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักของการสื่อสารระหว่างกันมนุษย์เราได้ยินเสียงต่างๆผ่านทางหูทั้งสองข้างนอกจากนี้ยังทําหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัวของร่างกายอีกด้วยโครงสร้างและส่วนประกอบของหู หูแบ่งออกเป็นสามส่วนดังนี้ 1. หูส่วนนอกมีใบหูและรูหูทำหน้าที่รับเสียงและส่งต่อไปยังเยื่อแก้วหูที่ทำหน้าที่ช่วยขยายเสียงให้เพิ่มขึ้นประมาณ1 3 1ถึง1เท่าและยังแบ่งระหว่างหูส่วนนอกและหูส่วนกลางหูส่วนกลางมีลักษณะเป็นโพรงมีท่อต่อกับคอหอย เรียกท่อยูสเตเชียนในหูส่วนกลางประกอบไปได้วยกระดูก3ามชิ้นได้แก่กระดูกค้อนกระดูกท่างและกระดูกโกลนกระดูกทั้ง3ามชิ้นมียึติดกันทำหน้าที่ขยายเสียงให้เพิ่มขึ้น22เท่าหูส่วนในประกอบไปด้วยส่วนสำคัญ2ส่วนคือคอเคลียทำหน้าที่เกี่ยวกับการได้ยินลักษณะขดตัวเป็นก้นหอยและเสร์มมีเซอร์คูล่าแคนเนลเป็นท่อครึ่งวงกลม3ามชิ้น วางตั้งฉากกันที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการทรงตัวกลไกการทำงานของหูการได้ยินเมื่อมีเสียงมากระทบเยื่อแก้วหูจะเกิดการเปลี่ยนเป็นพลังงานกลนในรูปของการสั่นสะเทือนและจะถูกส่งต่อไปยังกระดูกทั้ง3ชิ้นที่ทำหน้าที่ส่งต่อการสั่นและขยายสัญญาณเสียงให้เพิ่มขึ้นประมาณ22เท่าเมื่อการสั่นสะเทือนเดินทางไปถึงส่วนของข้อเคลือ ของเหลวที่อยู่ภายในจะเกิดการสั่นไวหวแฮเซลที่ไวต่อการรับแรงสั่นสะเทือนจะทําการสร้างกระแสประสาทส่งไปตามเส้นประสาทสมองคู่ที่8เข้าสู่สมองส่วนซีริบัมเพื่อแปลผลต่อไปต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆอ่าหน้าที่และการรักษาหูและใบหูของเด็กๆนั่นเองเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าหู มีหน้าที่ทำอะไรบ้างเอ่ยอ่าฟังเสียงต่างๆรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นเสียงคุณพ่อคุณแม่เสียงคุณครูวิธีการดูแลรักษาหูเด็กๆจะต้องไม่แคะหูด้วยตนเองนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของใบหูได้คะ่ะเด็กๆจะต้องใช้อะไรคะ ใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำเปล่าเช็ดที่หูเบาๆหรือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำความสะอาดให้เด็กๆก่อนนะคะเด็กๆอย่าพึ่งทำเองนะคะเดี๋ยวจะเกิดการอักเสบของใบหูได้น้ำเข้าหูเวลาที่เด็กๆอาบน้ำหรือ ไปไว่ายน้ำกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก,ก็อาจจะเกิดอาการน้ำเข้าไปในใบหูของเราวันนี้คุณครูแก้มบุ๋มมีวิธีการน,นําน้ําออกจากใบหูของเราง่ายๆมาฝากเด็กๆก,กันด้วยนะคะให้เด็กๆนอนตะแคงให้หูข้างที่มีน้ําอยู่กดลงไปบนหมอนเป็นการใช้แรงโน้มถวม่วง ให้น้ำไหลออกมาเป็นวิธีง่ายๆที่เด็กๆทำเองได้เลยนะคะเด็กๆเด็กๆควรอยู่ห่างพื้นที่ที่มีเสียงดังไม่ควรอยู่ใกล้ลำโพงเพราะอาจจะทำให้เสียงดังจนเกินไปและจะทำให้เด็กปวดหูเวลาที่เด็กๆดูทีวีฟังเพลงหรือดูการ์ตูน หรือการเรียนออนไลน์เด็กๆจะต้องเปิดเสียงให้เบาอย่าเปิดเสียงดังจนเกินไปนะคะเด็กๆอยู่ห่างเสียงดังนะคะ เด็กๆคะเราเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะของหูนั้นเป็นอย่างไรมีวิธีการดูแลรักษาหูอย่างไรวันนี้คุณครูไมค์ค่ะมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆนิดเดียวนะคะคุณครูไมค์ค่ะจะมีอุปกรณ์ดัวช่วยของครูไมค์ก็คือแก้วพลาสติกแก้วเลยคะ่ะแก้วที่มันเป็นกระเบื้องอันนี้ก็แก้วพลาสติกแต่แบบอันนี้แบบหนาอันนี้แบบบางนะคะแล้วก็ หม้อค่ะที่มันเป็นสแตนเลสหรืออย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีตะเกียบนะคะมีช้อนครูไมายค่ะจะเคาะให้ฟังนะคะว่าเสียงของแต่ละของสิ่งของที่ครูไมายนำมาให้ดูนั้นแต่ละชนิดเป็นเสียงอย่างไรโดยการใช้อะไรคะลูกใช้อะไรใช้หูของเราค่ะในการเลยคะฟัง ฟังเสียงว่าเวลาครูไมค์เคาะแล้วมันจะทําให้เกิดเสียงอะไรเสียงมันจะเป็นแบบไหนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะอันดับแรกหม้อก่อนโดยการจะใช้ช้อนนะคะเคาะเสียงเป็นยังไงคะลูกดังและมันจะเป็นยังไงออกทุ้มๆแหลมๆปนด้วยใช่ไหมคะต่อไปแก้วพลาสติกหนาบ้าง เป็นยังไงคะลูกเป็นยังไงคะออกแหลมแหลมใช่ไหมคะต่อไปอันนี้คะ่ะต่อไปอะไรแก้วกับเบื้องอ่าเด็กๆคะ่ะหันไหมถ้าเรา,เาข้างบนมันจะเป็นเสียงอย่างนี้ถ้าเป็นข้างล่างมันก็จะดูทุมอีกแบบหนึ่งอ่าต่อไปพลาสติกแบบบางอ่าเด็กๆ่กกะ เห็นไหมคะเสียงแตกต่างกันไหมคะลกูกแตกต่างกันต่อไปคุณครูมาจะใช้ไอ้นี่บ้างคะ่ะตะเกียบอ่าดูสิคะเหมือนกันไหมคะเหมือนกับช้อนที่ใช้ช้อนเาะไหมลกูกไม่เหมือนนะคะอ่าต่อไปอ่าดูอ่า,อ,าอันต่อไป ต่อไปอันนี้สุดท้ายมาเปเสียบเป็นไงคะอ่าเด็กเกเห็นไหมคะว่าลักษณะาการตีของคูมายนั้นมันจะแตกต่างกันออกไปถ้าคูมายใช้ช้อนที่เป็นโลหะอ่าเคาะกับสิ่งของที่คูมายนำมาให้ดูนั้นมันก็จะเกิดเสียงอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าใช้ตะเกียบซึ่งมันเบาวกว่าช้อนใช่ไหมคะเสียงมันก็จะออกแบบ อีกแบบหนึ่งก็คือจะค่อยกว่าใช่ไหมคะเสียงมันจะนุ่มลงกว่าแหลมลงกว่าใช่ไหมคะมันเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตะเกียบมันน้ําหนักเป็นยังไงเบากว่าช้อนของครูไมายอ่ะเด็กๆคะเด็กๆสามารถบอกครูไมายได้ไหมคะว่าอะไรบ้างที่ทําให้เกิดเสียงอ่ะเด็กๆคะเยอะแยะมากมายเลยที่ทําให้เกิดเสียงเห็นไหมครูครูไม,มายสามารถนําตะเกียบนั้นมาเคาะกับ หม้อก็ทําให้เกิดเลยคะเสียงคุกคมามปรบมือก็ทําให้เกิดเสียงอ่ะเพราะถ้าเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะฟังเสียงอะไรนั้นเด็กๆต้องตั้งใจฟังเด็กๆคะ่ะเราจะได้ยินเสียงเหล่านี้เราต้องใช้อะไรคะในการฟังใช้หูคะ่ะหูของเรานั่นเองหูเป็นสออวัยวะที่สำคัญอย่างหนึ่งนะลูกนะ ไว้สำหรับรับเสียงได้ยินเสียงจากสิ่งต่างๆทั่วร่างกายของเราเลยรอบๆตัวเราเลยเสียงนกเสียงรถเสียงอะไรเสียงคุณพ่อคุณแม่เรียกเสียงที่เราพูดคุยกันสนทนาคุยกันใช่ไหมคะเสียงโทรศัพท์เสียงทีวีเสียงโห่เยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆอ่ากิจกรรมของครูมายก็หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคุณครูมายค่ะมีมีอะไรคะ มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ดทํากันเป็นแบบฝึกหัดนะคะก่อนเราจะไปทําแบบฝึกหัดเราต้องไปท่องคําศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะเด็กๆตคำแรกนะคะเจอแอมแจมอ่ะเด็กๆพูดตามสิคะเจอ am, แอมแจมแปลว่าผลไม้กวนคําที่สองนะคะเจอเอ็ดเจ็ดอ่ะเด็กๆพูดตามคะ่ะ เจอเอ็ดเจ็ดแปลว่าเครื่องบินไอพน่นคำต่อไปนะคะเจอออกจอกอ่ะเด็กๆพูดตามสิคะเจอออกจอกแปลว่าวิ่งหย่อมและคำสุดท้ายนะคะเจออักจากเด็กๆอ่านตามสิคะเจออักจาก ว่า,าเด็กขาเด็กๆอ่านคำศัพท์ตามครูไม้ได้เก่งมากๆเลยนะคะให้เด็กๆค่ะหยิบชุดกิจกรรมเสริมทักษะขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่34นะคะเรายังอยู่ในเรื่องที่2เหมือนเดิมนะคะหูที่ได้ยินใช่ไหมเขาให้เด็กๆค่ะสนทนาร่วมกับผู้ปกครองเกี่ยวกับเสียงที่เกิดขึ้นจากภาพแล้วเขียนอักษร J ตามรอยปาและอ่านออกเสียงคำศัพท์ เด็กๆขาเขาให้เด็กๆขาเขียนตามรอยปากอักษรเจเด็กๆเขียนตามรอยปากเลยนะลูกนะอพอเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเขาให้อ่านออกเสียงคําศัพท์เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันนะลูกนะข้อที่หนึ่งเจอแอมแจมเจอแอมแจมเด็กๆอ่านตามสิคะเจอแอมแจม แปลว่าผล,ลไม้กวนอ่าข้อที่2เจอเอ็เจ็ดเจอเอ็เจ็ดแปลว่าเครื่องบินไอพ่นอ่าเด็กๆอ่านตามนะคะเจอเอ็เจ็ดเครื่องบินไอพ่นต่อไปข้อที่3เจอออกจอกเจอออกจอก วิ่งยอยออ่าเด็กๆอ่านตามสิคะเจอออกจอ,อกวิ่งหยอยอเก่งมากค่ะขอ้อที่4ี่เจออกักจักเจออักจักแปลว่าเหยื่ออ่าเด็กๆอ่านตาม,อาตามอรอบนึงนะคะเจออกักจัก ว้อยเหยือ่อ่าดเด็กๆขะดเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะถ้าเด็กๆทำกิจกรรมหน้านี้เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งที่ไลนยกลุ่มเหมือนเดิมนะคะกิจกรรมของครูไมายก็หมดแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกับกิจกรรมหน้าของครูไมายได้ใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ